อ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างใต้คลิปนะ ราชวงศ์เหอหลัวหยุนหยางเมือง หางโจวข้าอยู่ในโลกนี้มาเกือบปีแล้ว ข้าเป็นเพียงแค่นักเรียนธรรมดาก่อนที่จะมาที่นี่และตอนนี้ข้าเป็นนักบวชแห่งลัทธิเต๋าเวล 71 เพียงพอแล้วในขณะระดับเพิ่มขึ้นพวกมอนสเตอร์ก็ให้ค่าประสบการณ์เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าการพัฒนาการแบบนี้จะช้าแต่ก็ปลอดภัยมาก โลกนี้เต็มไปด้วย <coughs> อสูรมอนสเตอร์ ในฐานะนักเดินทางข้าไม่มีทั้งระบบแฟนตาซีหรืออาวุธประเภทเวทมนต์ไม่มีเพียงแค่ความสามารถในการต่อสู้กับมอนสเตอร์และการพัฒนา แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าข้าแข็งแกร่งแค่ไหน ยังไงข้าก็ไม่แข็งแกร่งแน่นอน ฉันทำทุกอย่าง ตั้งเป้าหมายเล็กๆให้อภัยตัวเอง อย่าเข้ามานะเฟ้ย ขึ้นสู่ระดับ100ลูกผู้ชายต้องอดทนกับความเหงาและการล่อลวงฆ่ามอนสเตอร์โคมไฟ เนื่องจากปีศาจโคมไฟและดีสูยังจะเข้าไปในป่าตะวันตกเพื่อต่อสู้กับผึ้งผีหรือไปยังดินแดนรกร้างในทางใต้เพื่อต่อสู้กับปีศาจขวดวาย สิ่งเดียวที่พวกเขาเหมือนกันคือพวกมันอ่อนแอดีสู ที่อ่อนแอและไร้ความช่วยเหลือ พึ่งพามอนสเตอร์ที่อ่อนแอเหล่านั้นเพื่อให้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น อาจารย์ช่วยลูกสาวฉันด้วย ไม่กี่วันก่อนลูกสาวฉันของฉันถูกผีน้ำของแม่น้ำลากลงไปน้ำและถูกฆ่าตายนอกจากนี้ยังเก็บศพไว้เพื่อเรียกค่าไถ่และให้ลูกสาวและให้ฉันเสียสละลูกสาวของฉันที่แม่น้ำฉันเกรงว่าฟังดูแล้วเหมือนผีน้ำตัวนี้อยู่มาอย่างน้อย100 ปีและของฉันไม่สามารถเห็นสิ่งที่หญิงสาวสวยงามแบบเจ้าโดนความเดือดร้อนข้าจะจัดการเรื่องผีน้ำเองสมกับเป็นลูกชายของท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านอาจารย์ลูกศิษย์ข้าจะปล่อยให้เรื่องนี้ให้เจ้าจัดการแล้วจะรอฟังข่าวดีในฐานะอาจารย์ ไม่ต้องห่วงถ้าเจ้าเอาชนะเขาไม่ได้ อาจารย์จะปกป้องเจ้าเอง มันทำให้ข้ามั่นใจขึ้นมาว่าถ้าอาจารย์คอยปกป้องข้าแต่ว่าท่านอาจารย์ท่านอยู่ในการพิจารณาท่านจะปกป้องข้าได้ยังไงข้ามีวิธีของข้าความแข็งแกร่งของอาจารย์เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ แม่น้ำลำมาสู้กับข้าซะแกเป็นใครข้าดียังไงมาท้าสู้กับข้าว้ายนี่มันผีน้ำผีน้ำมีชีวิตภาพลวงตา เจ้านี่ดูแข็งแกร่งมาก มันช่างยุ่งยากจริงๆฉันต้องตัดสินแบบรวดเร็วอาฮะแกตกอยู่ในภาพลวงตาของข้ามีแต่ทางตันหนึ่ง เขาหยุดน้ำเหรอไม่เขาตัดแม่น้ำออก เป็นไปได้ไงตอนเดียวนี่มันก็แค่การเข้าใจผิดถ้าภาพลวงตาของ ผีน้ำรุนแรงกว่านี้ร้อยพันเท่าบางทีอาจจะทำให้ข้าหลงไหลเมื่อครู่คิดแล้วช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆแม้ว่าฉันจะอ่อนแอแต่ก็ก้าวเข้าไปใกล้ความแข็งแกร่งอีกก้าวและผลตอบแทนที่จะได้รับความเสี่ยงปรมาจารย์ลัทธิเถาตัวน้อยคุณคือผู้ให้ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับพวกเราดาบเรียวฟันแม่น้ำดาบเรียวฟันผีไม่มีอะไรในโลกนี้ที่แก้ไขไม่ได้ด้วยดาบถ้าดาบแรกใช้ไม่ได้ก็ดาบสอง